ก่อนจะรับฟัง ขอกำลังใจ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ถึง พัน เลยนะครับ บรรยากาศรอบตัวของการ พีและนัทเปลี่ยนไปทันทีที่ก้าวพ้นประตูเหล็กดัดเก่าคร่ำครึของโรงพยาบาลพุทธรักษา กลิ่นแรกที่ปะทะจมูกไม่ใช่กลิ่นฝุ่นอย่างที่ควรจะเป็น แต่มันคือกลิ่นฟอร์มาลีนที่เข้มข้นจนแสบจมูก ผสมกับกลิ่นคาวเลือดจางๆ ที่ลอยมาตามลมเย็นเยียบ ทั้งที่โรงพยาบาลแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานกว่าสองทศวรรษ หลังเหตุการณ์โศกนาฏกรรมแก๊สระเบิด เราจะไลฟ์แค่ สามสิบ นาทีพอ การพูดใส่ไมโครโฟนที่ติดอยู่กับปกเสื้อ พยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่นเพื่อรักษามาตร ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจะปิดช่องล่าท้าผีนี้ทิ้งทันที ตามที่พวกคุณท้ามาในคอมเมนต์ แสงจากไฟฉายแรงสูงตัดผ่านความมืดมิดในโถงทางเดิน แสงนั้นสะท้อนกับเก้าอี้รถเข็นที่วางระเกะระกะ บางตัวขยับล้อหมุนช้าๆ เหมือนมีใครบางคนเพิ่งลุกออกไป นัดเริ่มกระชับแขนตัวเองแน่น เธอมีสัมผัสพิเศษที่รับรู้ได้ถึงแรงกดดันมหาศาล การที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น ลมหายใจของพวกเขามันอยู่รอบตัวเราเลย เธอพึมพำ แต่การกลับทำเพียงแค่แค้นหัวเราะ เมื่อเดินมาถึงหน้าเคาน์เตอร์พยาบาล พีที่กำลังถือกล้องอยู่ก็ต้องชะงัก เฮ้ย การดูนี่ดิ บนโต๊ะที่ฝุ่นเครอะมีสมุดลงทะเบียนผู้ป่วยวางเปิดอยู่ หน้ากระดาษเหลืองกรอบนั้นมีรอยหมึกสีดำที่ดูเหมือนเพิ่งเขียนเสร็จใหม่ๆ ระบุเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งตรงกับเวลาปัจจุบันเป๊ะๆ และชื่อที่ปรากฏในช่องผู้ป่วยใหม่ คือชื่อของพวกเขาถึง สาม คน การพยายามบอกตัวเองว่าเป็นฝีมือของพวกเกรียนคีย์บอร์ดที่แอบเข้ามาแกล้ง แต่ความหนาวเหน็บที่แล่นผ่านสันหลัง กลับบอกเขาอีกอย่าง จู่ๆเสียง ตึ้ง ดังสนั่นไปทั่วอาคาร ลิฟต์ตัวเก่าที่ควรจะไร้ไฟฟ้ากลับเปิดออกช้าๆ แสงไฟสีอมกระพริบทีๆอยู่ภายใน มีไอน้ำเกาะอยู่ที่ผนังลิฟต์เหมือนมีคนเพิ่งใช้งาน และที่พื้นลิฟต์นั้นมีรอยเท้าเปียกน้ำเป็นคราบเลือด เดินออกมาจากลิฟต์ รอยเท้านั้นมีเพียงครึ่งเท้า และมันสิ้นสุดลงตรงหน้าการพอดี การ ในกล้อง มีคนยืนอยู่ข้างหลังมึง พีกระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นพร่า เมื่อการมองผ่านจอมอนิเตอร์ เขาเห็นร่างพยาบาลสาวในชุดสีขาวสะอาดสะอ้านยืนก้มหน้านิ่ง มือของเธอถือถาดสแตนเลสที่มีเครื่องมือผ่าตัดส่งเสียงกระทบกัน แคร้งแคร้ง แต่เมื่อเขาหันไปมองด้วยตาเปล่า กลับพบเพียงความว่างเปล่า ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจ ทั้งสามวิ่งหนีขึ้นไปยังชั้น สี่ ซึ่งเป็นแผนกศัลยกรรม พวกเขาพยายามจะหาทางออกอื่น แต่กลับหลงเข้าไปในห้องผ่าตัดหมายเลขเจ็ด ทันทีที่ประตูงับปิดลง เสียงล็อกจากภายนอกก็ดังขึ้น แกรก แล้วไฟผ่าตัดดวงใหญ่เหนือเตียงก็สว่างวาบ บนเตียงที่ควรจะว่างเปล่า กลับมีร่างคนถูกคลุมด้วยผ้าขาวชุ่มเลือด ร่างนั้นค่อยๆ กระตุกและบิดเบียวไปมา เสียงจากลำโพงสื่อสารภายในห้องดังขึ้นเป็นเสียงเย็นเยียบว่า คนไข้พร้อมแล้ว คุณหมอมาหรือยังคะ เครื่องวัดสัญญาณชีพ อี เค จี ข้างเตียงเริ่มส่งเสียง ตีด ตีด ตามจังหวะหัวใจที่เต้นรัวของพวกเขา ก่อนที่กราฟจะกลายเป็นเส้นตรงยาวพร้อมเสียงเตือนที่แหลมสูง การใช้ขาตั้งกล้องฟาดกระจกจนแตก และพาทุกคนปีนหนีออกมา แต่ความสยองขวัญยังไม่จบ เพราะไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งลงบันไดไปกี่ชั้น ป้ายบอกชั้นก็ยังคงวนกลับมาที่ชั้น สี่ เสมอ ตามขั้นบันไดหนีไฟที่มืดมิด เริ่มมีร่างของผู้ป่วยในชุดสีเขียวซีดนั่งเรียงรายอยู่ บางคนไม่มีใบหน้า บางคนหิ้วถุงน้ำเกลือที่เต็มไปด้วยเลือด ทุกคนจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยดวงตาขาวโพลน และกระซิบพร้อมกันว่า มาทำบัตรหรือยังคะ รุ่งเช้า ชาวบ้านพบรถของการจอดอยู่หน้าทางเข้า แต่ไม่มีร่องรอยของคนทั้งสาม มีเพียงกล้องวิดีโอที่วางทิ้งไว้หน้าเคาน์เตอร์พยาบาล เมื่อเปิดดูไฟล์สุดท้าย ภาพที่เห็นคือพวกเขาทั้งสามคน นั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นไม้เก่าๆ ผิวหนังซีดเผือด ดวงตาเลื่อนลอย โดยมีพยาบาลไร้หน้าที่ ถือถาดเครื่องมือผ่าตัด ค่อยๆ เข็นพวกเขาหายเข้าไปในความมืดมิดของตึกศัลยกรรมที่ปิดตาย และที่สมุดลงทะเบียน ชื่อของพวกเขาถูกขีดฆ่าด้วยหมึกสีแดง พร้อมหมายเหตุสั้นๆว่า รับไว้รักษาตลอดกาล